ไปขอพรกันเนาะ
นะครับ ตรงนี้ตัดทอดซากได้เลยครับเป็นของหลวงนะครับตอนนี้ นะครับ เพราะอะไรนี่คือหลักฐานนะครับใน คดีบุกรุกป่า นะครับ ไอ้ที่สร้างประเด็นสร้างคอนเทนต์บาปว่านะครับ เอาหัวใจคนไทยนะครับที่ศรัทธานะครับ หรือที่เคารพกราบไหว้ในปู่ปริจิตตะหรือนาคราชทุกๆพระองค์ นะครับ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นแค่การสร้างเรตติ้ง ก็อย่านะครับ พี่น้องประชาชนก็อย่าหลงเชื่อนะครับ ก็อย่าไปด่าเขาเลยนะครับสู้ไม่ดูซะดีกว่า เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างพูดได้ แต่มันต้องมีมูลนะครับ มีเหตุมีหลักของความจำเป็น นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ก็ เป็นวันที่ปู่จะต้องเดินทางกลับนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยลุงพลนะครับป้าแตนแล้วก็พ่อผู้ใหญ่ทุกคนก็จะมาตัดผมนะครับ ปู่ก็นะครับลา นะครับ ไปใช้ในชีวิตพระพุทธศาสนา นะครับสักครู่ นะครับ ก็ประมาณพรรษาหนึ่งแหละครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณสิ้นปีนี่แหละฮะกว่าจะได้เจอกันอีก แต่ก็ยังไลฟ์สดอยู่ตามปกตินะครับ ก็ยังนะครับเจ้าหน้าที่แอดมินต่างๆ ของบริษัทก็ยังดูแลอยู่แล้วผมก็ยังให้นะครับบอสนักสู้บอสต้าดูแลอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับนะครับ การทำมาสัมมาอาชีพอย่างสุจริต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เวลาท่านเสพสื่อนะครับ ไม่ว่าท่านจะเสพสื่อจากช่องไหนก็แล้วแต่ ให้ใช้วิจารณญาณในความเป็นจริง ใช้การเปรียบเทียบระหว่างช่องยูทูบเบอร์บ้านลุงพล นะครับ ว่าเขาตัดท่อนไหนตอนไหนไปพูด เนี่ยผมกล้าบอกได้ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องพูดแล้วนะครับเขาต้องพูดแน่นอนเขาจะพูดยังไงลักษณะแบบไหนเราต้องอ่านเกมให้ออกนะครับนักข่าวก็จะพูดว่าเนี่ยนะครับโดนเจ้าหน้าที่ยึดแล้วนะครับเพราะว่า มันจะหักมันจะพังนะครับ ก็จะพูดในเรื่องที่ไม่นะเขาเรียกว่าฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปอินกับมันมากนะครับปล่อยเลย นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเราทำหน้าที่ของเราชาวบ้านนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทำหน้าที่ของเรา นะครับกฎที่เขาวางขึ้นมากฎกับกฎหมายไม่เหมือนกันนะฮะที่เขาออกมาที่อำเภอน่ะคือเขาเรียกว่ามาตรการ ในการควบคุม และผมก็เคยบอกเสมอว่าพี่น้องยูทูบเบอร์ที่เนี่ยเราไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร นอกจากปู่ปริจิตตะแล้วก็ลุงพลแค่นั้นเอง อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก นะใช้ชีวิตของพวกเราแค่นั้นเอง แต่ในกรณีที่มีบุคคลนะครับ นอกพื้นที่ หรือบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนในพื้นที่มาสร้างกระแสสร้างประเด็นนะครับถ่ายรูปไว้ได้เลยนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะครับไม่ผิดกฎหมายเพราะนี่เราอยู่ที่นี่พี่น้องประชาชนต้องดูแลกันเองนะครับถ่ายไว้เลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับไอ้พวกสร้างประเด็นนะครับมาถึงปุ๊บตูมานั่งทำพิธีเอาปู่กลับมั่งเอามายกตีนใส่บ้างอะไรบ้าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไร้สาระปัญญาอ่อนฮะตรงนี้ผมบอกให้เลย นะไม่จำเป็น
สาธุ
เขามาไหว้แล้วเอาหลบทางเขาหน่อยดีกว่ามั้ง เขามาไหว้
เอาจบเลยค่ะ จบเลยปู่เอาเลย เอาเลย ยิ่งชอบ เอาเลย
นะครับอันนี้อะไรเอาโฉนดที่ดินที่นี่เหรอ
จะโอ้ <laughs> ไม่ใช่
นะครับ
เอาเลยค่ะเอาเลย
ก็อย่างที่ผมบอกกับนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ายูทูบเบอร์ที่นี่เนี่ยนะครับทุกคนอยู่ในกฎ ทุกคนอยู่ในระเบียบนะครับไม่ต้องห่วงครับ นะครับไม่จำเป็นต้องมีกฎทุกคนเขาก็ทำตามระเบียบอยู่แล้วนะครับทำไมเขาถึงต้อง save ลุงพลนะครับทำไมต้อง save ยูทูบเบอร์ทำไมต้อง save ทุกคนเพราะอะไรฮะคือไม่อยากให้มันหลุดออกไปนอกประเด็นทุกวันนี้มันก็ยังอยู่กับการหลุดออกนอกประเด็นเยอะ นะครับจากประวัติตำนานที่นี่คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่แต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนประเด็นมันก็ออกนอกประเด็นอยู่ดี นะครับมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว นะครับประเด็นของน้องชมพู่กลายมาเป็นประเด็นลุงพลแล้ว ซึ่งมันออกนอกวงโคจรโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณอ้างน้องชมพู่หรือไปเปิดรับบริจาคอะไรต่างๆอ้างแม่น้องอ้างอะไรไร้สาระมากเห็นไหมครับล่าสุดจับได้แล้วตำรวจปลอม
นะโมตัสสะ
เห็นไหม
เหรอคะ
ยังมีอีกเยอะผมบอกให้ยังมีอีกเยอะไอ้พวกที่ไปเปิดรับบริจาคในไลน์ในอะไรยังมีอีกเยอะนะครับอ้างชาวบ้านเดือดร้อนซึ่งชาวบ้านไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย
พี่น้อง
นะครับอันนี้เรื่องจริง
จง
นะครับชาวบ้านไม่ได้ไปบอกนะว่ามึงจะต้องมาติดกล้องให้กู ถูกไหมฮะ ชาวบ้านไม่ได้บอกเลยไอ้พวกนี้มโนขึ้นมาเองนะครับโอ้ยชาวบ้านกลัวตาตื่นตระหนกเขาจะกลัวทำไม วันวันหนึ่งเขาอยู่นู่นไร่นู่นสวนยางนู่นเขาจะมาสนใจอะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาการอ้างของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับไปเปิดรับบริจาค
ปู่และก็แม่สุร
นี่คือสัจธรรมความจริงและผมอยู่ในกลุ่มไลน์นั้นๆ
อะไรครับอะไรอะไร
แต่ผมไม่ไปยุ่ง
อะไรครับเมื่อกี้ใครผบตรปลอมที่ไหนครับ
นะ ครับอ๋อตำรวจปลอม
ปู่
นะครับ
อืม
ที่ออกไปรับบริจาคอ้างว่าเป็นคนทำในคดี
อืม
นะครับน้องชมพู่แต่ที่จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวเลย นะครับดึงลุงพลดึงคนนั้นดึงคนนี้เข้าไปไร้ประโยชน์ นะครับนี่แหละฮะสังคมโลกออนไลน์
ที่นี้มีอยู่ 7ไร่ขอให้ได้ขายได้นะคะท่านปู่
ที่พวกท่านจะต้องศึกษาและ FC ทุกคนจะต้องศึกษา มันมีกลเกมอะไรอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเพจปลอมกลุ่มปลอมนะครับ
ตำบลเซงใหม่นะคะ
ขู่ฟ้องกันบ้างนะครับ สารพัดออกหมายจับคนนั้นพาลุงพลหนีพาคนนั้นหนี
700,000 นะคะ
นะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับ พวกคุณว่างกันมากเลย
นะคะมีพวงมาลัย
นะครับไม่มีอะไรทำ นะครับเอาเวลาที่ว่างๆเนี่ยไปทำประโยชน์เพื่อสังคมไม่ดีกว่าเหรอ
มีพวงมาลัย 5 พวงแล้วก็ ขัน5ด้วยนะคะ
ฮะ อีกอย่างหนึ่งนางรำออกมารำนะครับเขาให้มองนิ้วมองมือ
สาธุสาธุสาธุสา
แต่เสือกไปมองตาตุ่ม
ธุ
ผมก็งง
สาธุสาธุ
มันคิดต่ำๆ
มันสมเหตุสมผลตรงไหนทำไม